รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย บริษัทล็อกซเล่ไวเลสจำกัดมหาชน King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง
อ่าโอเคเรียบร้อยไหม สถานที่ โอเค อาหารล่ะ อ่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวโทรหานะโอเคสวัสดีจ้า
เสร็จยัง
โอ้ยปวดหัวค่ะนี่แค่งานเลี้ยงรุ่นนะคะคุณก๊อตขา
เกิดอะไร อ้าวทำไมอ่ะ
ต้องทำเองทุกอย่าง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจุ๊บแจงเขากำลังจะจัดงานเลี้ยงรุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนจะเรื่องอาหารอีกใช่ไหม
ใช
ทำไมไม่ใช้บริการที่เขาเรียกว่า
่
catering ล่ะมันมีทั้งไทยจีนทุกอย่าง
ฮะ โอ้
จะรูปแบบค็อกเทลบุฟเฟ่ได้หมด
ฮะ
รู้จักไหม catering อ่ะ
รู้จักสิคะก็เป็นการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ใช่ไหมแล้วเราว่าสมัยเนี้ยการจัดงานเลี้ยงอ่ะมันไม่ได้จำกัดว่าเราต้องจัดที่โรงแรมหรือว่าร้านอาหารเท่านั้น
อืม ค่ะใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ธุรกิจ catering เราว่าเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนาะ
อืม อืมใช่เลยแหละเพราะว่าแม้กว่างานงานหนึ่งนะคะจะมีภาพของความสำเร็จให้เจ้าของงานประทับใจนะเบื้องหลังก็จะอลหม่านแบบนี้แหละนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งธุรกิจค่ะเราเรียกว่าธุรกิจ
ใช่ค่ะ
catering ไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณคิมเจ้าของแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ Catering คืออะไรก่อนอันอย่างนี้คุณคิม
Catering ก็คือการ
อืม
จัดงานเลี้ยงคือ
ค่ะซึ่งซึ่งอยู่ในดูเราดูแลเรื่องอาหารเป็นหลักถ้าพูดถึง catering แล้วหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวไม่ใช่แค่แบบทำอาหารเสร็จแล้วก็วางแล้วก็กินเลยจบ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าเวลาเราจัดงานเลี้ยงมันมีองค์ประกอบอย่างอื่น
ค่ะ
ค่ะ
รวมกันหลายอย่าง
อืม
ถ้าถ้าจะคิดจากคำถามที่ปกติเจ้าหน้าที่เราจะถามก่อนสมมติมีคนโทรมากริ้งอยากจัดงานเลี้ยงค่ะอะไรเงี้ยจะมีคำถามก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรอย่างเช่นจะจัดงานวันเกิด
อืม ค่ะ
หรือจะจัดงานแต่งงานอ่า
ขอดูประเภทของงานก่อนว่างั้นอืม
อ่าใช่หรืองานเลี้ยงบริษัทอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาดูต่อว่าอยากได้อะไรหลังจากนั้น
ค่ะ
อ
บ้างที่มั
อืม
ืม
นไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
ค่ะ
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 อาสังเกตได้ว่าสมัยนี้นะยุคนี้นะ
ค่ะ
Catering มีส่วนสำคัญมากในการจัดงานต่างๆมันเริ่มมีกระแสถึงการบริการแบบนี้ที่แบบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เมื่อก่อนสิบปีที่แล้วตอนที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ย
ค่ะ อืม
มี catering น้อยมากในเมือง
ค่ะ
อืม
ไทย
อันนี้ไม่นับโต๊ะจีนเลยใช่ไหมคะคนละแบบกัน
อ่าไม่นับโต๊ะจีน
อืมอ่า
อ่าซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็น catering ประเภทหนึ่งเป็น catering ดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณเลย
เป็น Catering ประเภทหนึ่ง อ่า
แล้วก็เป็นที่นิยมในสมัยก่อนตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่เยอะ
ค่ะ ก็ยังนิยมอยู่แต่ในรูปแบบที่ทางคุณทิคุณคิมทำถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วไม่เยอะนัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่เยอะมากตอนนั้นที่เราเริ่มทำเพราะว่าเอ่อเดิมทีเป็นร้านอาหารก่อนแล้วมีลูกค้าสนใจบอกว่าอาหารอร่อยจังอยากให้ไปจัดงานให้หน่อยโอเคเราก็เริ่มไปจัดให้
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
พอไปจัดปุ๊บเราก็มองว่าโอเคคือแนวโน้มในการเติบโตมันมีอีกค่อนข้างเยอะ
อืม
ในอนาคตมันน่าจะโตเพราะว่าพอคนเริ่มมีเวลาน้อยอยากได้ความสะดวกมาก
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
ไม่สามารถไปไหว้วานเพื่อนบ้านมาช่วยแต่งอะไรให้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม เอามืออาชีพมาทำดีกว่าอืม
ใช่
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
catering ต่างหากเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่า catering ไม่ใช่แค่เอาอาหารไปวางแต่มันมีมากกว่านั้นในรายละเอียดว่าจะจัดที่ไหนสภาพที่จัดเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืม อืม
แดดร้อนไหม
ค่ะ
ค่ะ
คนกินเป็นใคร
ค่ะ
คือตั้งแต่
รายละเอียดเยอะมากนะ
what why where who แล้วก็
ค่ะ
ห้าดับเบิลยูนี่ออกมาอีก
how เลยห้าเอามาหมดเลยทั้งหมดเลย
มาอีก how เลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะมีรายละเอียดที่แบบเป็น
ค่ะ
checklist ยาวมาก
อืม ยกตัวอย่างงานดีกว่าให้เห็นภาพชัดๆของการทำ
ค่ะ
catering สมมุติว่าเป็นงานแต่งงานคุณจุ๊บแจง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่จะต้องคุยกันเลยคืออะไรคะ
ก็จะถามก่อนคุณจุ๊บแจงโทรมาว่าคุณจุ๊บแจงเอ่อจะจัดงานอะไรคะ
อืม ค่ะ
ค่ะงานแต่งงานค่ะ
อ่าจะจัด
อ่านี่เตรียมคำตอบไปด้วย
อ่า
นี่
นี่เตรียมคำตอบทำกันบ้านมาดี
กรุ๊ป นะกรุ๊ปเล็กๆค่ะคุณคิม
ค่ะอ่า
ค่ะ
เน้นเพื่อน
อ่า
อ่า จะต้องถามเรื่องสถานที่ว่ามีสถานที่ในใจไหมคะอยากจัดที่ไหน
ค่ะ อืม
แจงขอริมทะเลค่ะคุณคิม
อ่าค่ะ
ไปไกลได้ขนาดไหนคะ
เออ
หัวหินหรือว่าไปได้ถึง
อืม
เอ่อ ภูเก็ต
ค่ะกระซิบกระซิบกระซิบ
อืม
งบจำกัด
นี่ ตั้งใจมากเลยนะคะเนี่ยอ่ะพอมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปคืออะไรคะ
ตั้งใจตั้งใจงบเอาใกล้
ค่ะ
จำนวนคน
จำนวนคนค่ะแล้วก็
ธีมของงานอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แขกเพื่อนเป็นคนไทยหมดหรือเปล่าหรือมี
อ๋
ๆโอ
ต่างชาติด้วย
อมันมีผลมัน
้ วิละเอียด
ค่ะ
มีผล
นะ
มันมีผลต่ออาหารที่ทำออกมาอ่
ค่ะ ใช่
อื
า
ค่ะ
ม
ต่างชาติไม่มีค่ะมีแต่คนไทย
อ่า
โอเค
อ่าตอบแทนอ่าแล้วยังไงต่อหรือมีเหรอคะ
เจ้าบ่าวเป็น เจ้าบ่าวมาต่าง
<laughs> อ่ะ
จะ
ชาติใช่ปะ
สมสมสมมติว่าอย่างนี้เนี่ยสามารถเราต้องทำทั้งอาหารไทยแล้วก็ต้องเป็นเหมือนเหมือน
แบบเป็นต่างชาติ
mix เป็น western ด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างอาจจะเป็นไทย mix western ก็ได้หรือว่าบางทีก็จะแนะนำลูกค้าว่าคนต่างชาติมาเมืองไทย
ค่ะ อืม
อยากกินอาหารไทยมากกว่าเพราะกินที่บ้านเบื่อแล้ว
อ๋อเออเป็นไปได้เป็นไปได้
เราก็เลือกอาหารไทยที่ที่ต่างชาติกินได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่โหลจนเกินไป
อืมแสดงว่าทางผู้จัด catering เนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้องเหมือนพูดคุยหรือคล้ายๆกับเป็นเพื่อน
อืม
ของผู้ที่มามาว่าจ้างเลยกันนั้นเพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่ต้องการ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือต้องดูให้ได้ก่อนว่าเขาอยากได้อะไร
อืม อืม
คือถ้าลูกค้าที่รู้แล้วว่าตัวเองอยากได้อะไรเนี่ย
อืม
ก็จะทำงานง่ายในระดับหนึ่งแต่ลูกค้าที่บางคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าอยากได้อะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆแบบเหมือนดึง insight ออกมาเรื่อยๆอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดีไหมแล้วก็ดูสีหน้าไปว่าอ่าเริ่มแบบเริ่ม
ค่ะ อืม ค่อยๆถามอ๋อ ค่ะ
อ่าโอเค
ทำตาเป็นประกายหรือ
ตาประกาย
อ่า
เปล่า
ขึ้นมา
หรือว่าแบบ
อ่าอ่า
อ๋อ
ขดขมวดคิ้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างงั้นเริ่มไม่ใช่ละ
อ่า ค่ะ ค่ะอ่าเพราะว่ามันมันมันจะส่งผลถึงผลลัพธ์ของงาน
<laughs> ใช่ค่ะ
ว่า
อืม
happy ไหมเพราะจริงๆมันเป็นการเอ่อคือทำความคาดหวังอะค่ะ
ประทับใจหรือเปล่าอ่า ค่ะ
ตอบสนองการคาดหวังให้ได้มากที่สุด
อืม อ่ะหัวใจสำคัญของ catering คือรสชาติของอาหารอย่างที่บอก วันนี้เห็นคุณคิมบอกว่าจะมีการจัด
มี
catering ให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเตรียมอะไรไว้คะ
วันนี้ทำหมี่กรอบค่ะ
อืม
อ่า
เป็นหมี่กรอบโบราณคือหมี่กรอบจะจริงๆแล้วรสจะไม่ได้หวาน
ค่ะ
ค่ะก็จะต้องมีทั้งหวานเปรี้ยวเค็มสามรสปนกันเลย
สามรสอ่า
แล้วก็จะต้องมีส้มซ่าเป็นผลโบราณ
ค่ะ
ค่ะซึ่งมีกลิ่นเฉพาะตัวทำให้รสหมี่กรอบเนี่ยมันอร่อยมากขึ้น
อืม อื
อื
คือ
ม
ม
สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มีส้มซ่า
ค่ะ
ไม่ต้องทำหมี่กรอบเลยดีกว่า
อ๋อเหรอฮะ
คือไม่ต้องทำให้กิน
เออจริงๆจาก
อ่ะ
catering ก็ได้ความรู้เหมือนกันนะเมนูแต่ละอย่างอย่างเงี้ยอย่างโดยเฉพาะเมนูไทย
ค่ะ
อืม
โบราณแบบเนี้ยที่เขาใช้ส่วนประกอบ
ค่ะ
ที่เราไม่ค่อยเคยเจอค่ะเปลี่ยนเป็นธีมไทยไหมคะ
ค่ะ
ไทยเดิม
ไม่ <laughs>
ใหม่เดินทางบ่อย คิดว่าไปช็อปที่อื่น แล้วมันต้องถูกที่ไหนได้ แพงกว่า มันเจ็บ เจ็บแล้วจำ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่าตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เชื่อเหอะ
ร้านอาหารเลยครับ ก็ไปขอเขาบอกว่าพี่ผมไม่เอาตังค์นะ
คุณลุยไปเองเลยเหรอ
เป็นหัวฟูๆเสื้อผ้าสีสีหลบในห้องน้ำคือแต่งเสร็จแล้ว
เออ
แต่ฉันไม่กล้าออกจากห้องน้ำแต่มีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง
เออ เออ
นะครับ รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลองโอ้
อ๋อ โอเค
ตะโกนแหกปากในห้องน้ำจบเพลงผมเปิดประตูพางออกมาแล้วผมก็
<laughs> เออ
เดินเข้ามาแล้วก็บิดบิดบิดแจกแจกแจก
อ๋อ ประโยคในเพลงนั้น
โอ้ฮึกเหิมฮึกเหิมสร้างความฮึกเหิม
ฮึกความกล้าคุณต้องมา
ถูกถูก
ผมอุตส่าห์บินไปเมืองนอกพลิกแผ่นดินเพื่อหานาฬิกาอยู่รุ่นหนึ่ง <laughs> แล้วไง คว้าน้ำเหลว สุดท้ายผมมาได้ที่ King Power บ่อยสุด เพื่อเวลาช็อปที่สนามบินได้ของชัวร์
สนับสนุนรายการโดย บริษัทล็อกเล่ไวเลสจำกัดมหาชน King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง
เอาละค่ะจากที่คุยภาพรวมธุรกิจไปเมื่อกี้นี้ คุณคิมจัดให้ดูจริงๆเลย นี่คือตัวอย่างการจัด catering นะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเออ
ค่ะ อันนี้เป็นแบบไหนอะคะคุณคิง
เป็นแบบ rustic ค่ะเป็นแบบ
ค่ะเป็นแบบแนว
พลาสติก
ที่กำลังนิยมตอนนี้เลย
ดิบๆ
อ๋อ
ดิบๆนิดนึง
หน่อย
แต่ก็มีธรรมชาติมาเสริมเป็นพวกต้นไม
ค่ะ อ้
ค่ะ
ืม
ค่ะ
เรียบง่ายแต่ว่าดูดี
อ่านะคะก็จะดูเหมือนแบบว่ากลับไปสู่ธรรมชาติเนาะมีต้นไม้ทีนี้วิธีการจัด catering อันแรกเลยเรื่องของเมนู ในนี้เนี่ยเท่าที่เห็นดูจะเป็นทั้งเมนูคาวและก็เมนูหวาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นกี่เซตกี่ชุดยังไงคะเซตของเรากี่ชนิดเอ่ย
เอ่อก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หก
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงของคาวหก
แปด เอ่อ
หรือว่ารวมของรวมแล้วหก
หกรวมกันเป็นหก
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหวานสองคาวสี่
ค่ะ อ่
ค่ะ
แล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
า ค่ะนั่นคือ
ค่ะ
ตาม
สำหรับชุดเล็ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วจำนวนคนขั้นต่ำล่ะ
สามสิบคนก็รับจัดแล้วค่ะ
สามสิบคนขึ้นไปเนาะอ่ะ
ค่ะสำหรับพวกบุฟเฟ่ค็อกเทลทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นเซตเมนูที่พิเศษเลยสำหรับ
อืม ค่ะ
วี ไอ พีสิบห้า
ค่ะ
คนก็จัด
สิบห้า
อ
ได้
คนก็จัดได้เพราะว่าเป็นเซตเมนูที่เป็นคอร์สนะคะ
ืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้เซตใหญ่ขึ้นมานอกจากหกอย่างเมื่อกี้เป็นกี่อย่าง
ก็เป็นแปดอย่าง
เป็นแปดอย่างอ่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีหก
า
มีแปด
แปดสิบแล้วก็สิบสาม
สิบแล้วก็สิบสามอ่า
หรือว่าพิเศษตาม request ก็จัด
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาได้ค่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วตามใจผู้จัด
นะ
ว่าอย่างนั้นรวมน้ำด้วยหรือเปล่า
รวมค่ะ
รวมด้วย
คือจะเลือกน้ำเปล่าอย่างเดียวหรือจะ
ค่ะ
มีน้ำ
อ่านะคะอ๋อแล้วนอกจากเรื่องของอาหารที่เป็นเมนูอย่างที่ว่าเรื่องของการจัดองค์ประกอบต่างๆก็สวยงามอันนี้เรามีการสร้างสรรค์ไอเดียออกมาได้
เพิ่มก็ได้
ค่ะ
ยังไงบ้างเอ่ย
คือส่วนหนึ่งดูตามเทรนด์ว่ามี
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีเทรนด์อะไรบ้าง เราก็เอามาปรับใช้
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือไม่ใช่เฉพาะเทรนด์อาหารเทรนด์แฟชั่นทั่วไปเลย
อืม
เอามาปรับใช้ได้
อืม
กับธีมทั่วไปก็คือตามคอนเซ็ปต์งานที่เขาอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ได้ว่าอยากได้งานคอนเซปต์ไหน เราก็ลองคิดดูให้ให้มันตรงกัน
อืม ค่ะ
เพื่อที่
อ่า
ค่ะ
เข้าไปแล้วมันก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน หรือทำให้งานดูดูดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็จัดเป็นคำๆอย่างที่ว่า
ค่ะ
มีสูงต่ำเล่นระดับด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีชื่อ
อ่าชื่อเมนู
ชื่อเมนูอ่าแต่ละ
อ่า
ค่ะ
อย่างด้วย
ป้ายชื่อป้ายชื่อเมนูก็จะเปลี่ยนตามธีมของการตกแต่งด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
จะไม่ได้มีแค่ลายเดียว
อื
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ม อืมอ่ะอย่างวันนี้ที่เราจัดขึ้นมาอันนี้เลยน้ำคือน้
ค่ะอ๋อ น้ำตะไค
ๆคล้าย
ำน้ำตะไคร้นะคะแล้วก็เมนูนี้คือ
ร้อ๋อ
พลากุ้ง
พลากุ้ง
พลากุ้งย่าง
ย่าง
ย่าง
พลากุ้งย่างคือข้างล่างเนี่ยเป็นข้าวตัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มี
ค่ะ
รองด้วยผักกาดแก้ว
ผัก มีกุ้งอ่ามีผักกาดแก้วนะคะอ่ะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นเมนูอะไร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หมูย่างค่ะราดซอสจิ้มแจ่ว
ค่ะ
อื
ราดซอสจิ้มแจ่วอ่าแทนที่
ม
ค่ะ
จะมาหมูอันนึงแจ่วชามหนึ่งไม่ใช่ละม้วนไปเลยอ่า
ม้วนไปเลย
ค่ะ
และด้านบน
ค่ะ
ถุงทองค่ะ
ถุงทองใส่เป็นแก้วๆเป็นถุงทองใส่ชีสด้วยเหรอคะอ๋
แต่เพิ่มใส่ชีส ใช่ค่ะ
ค่ะ
ออ่ะ ชิมไปด้วยเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า
บริการตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะแล้วนี่โอ้นี่ใส่น้ำแข็งมาสวยงาม
นี่
อ่าพุดดิ้งมะม่วงค่ะ
นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ
ค่ะ
เราทำเป็นคำๆแบบนี้ได้เลยเหมือนของจริงแต่เป็นของใหญ่แต่ว่าลงมาเป็น
ใช่
mini size อ่า
ใช่
ต่อไปนี่ยังอยู่ในหมวดของหวานคือ
ค่ะ
ตะโก้ค่ะ
ตาโก
ตะโก้ใช่ไหม้คะ
อ่าสีสันสดใส
นี่ โอ้โห
ตะโก้ข้าวโพดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตะโก้ข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
อย่าคิดว่ายำจะอยู่แต่ในจานนะคะแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆคุณก็ได้ครบเครื่องเหมือนกันอันนี้คือยำหมู
อืม
หมูย่างยอดมะพร้าว
ย่าง ยอดมะพร้าวรับรองว่าแซ่บทุกถ้วย
ค่ะ
อ่ะและอันนี้เปิดมาเป็น
ค่ะ อือหือ
อ่าข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือก็เอามาทำเป็นแบบ
โอ้โห
catering แบบนี้ได้เหรอคะ
ใช่เป็นไซส์เล็กค่ะ
อ๋ออันนี้มีอะไรบ้างคะคุณคิม
ค่ะ
จะ
นี่
หมูหวานแน่เลยอ่า
มี ใช่หมูหวานปลาดุกฟูค่ะ
ปลาดุกฟู
แล้ว
ค่ะ
ข้าว
ก็ที่ก้อนกลมๆก็คือไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มมาปั้นอุ้ย
ปั้นเป็นก้อนเล็ก
อ่าอ่าอ่า
ตายแล้วน่ารักมากเลยคุณผู้ชมดู
ค่ะ
อิ่มนะเนี่ยเห็นเล็กๆ
อิ่ม
ๆอิ่ม
แบบนี้
อยู่ในถ้วยดูเหมือนน้อยแต่พอเทออกมาจริงๆแล้วเยอะมากค่ะ
ค่ะ เยอะใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้ เมนูเดียวนะ
อืม
หยิบทุกอันหยิบทุกอันรับรองว่าอิ่มแน่นอนอ่า
อืม อร่อยเต็มเต็มคำเลยค่ะคุณผู้ชมพุดดิ้งมะม่วงแล้วต้องต่อด้วยตะโก้ นี่ จะบอกว่าอันเนี้ยก็คือเขาทำรูปลักษณ์ให้มันน่าสนใจขึ้น
ไม่เดินทางบ่อย คิดว่าไปช็อปที่อื่น แล้วมันต้องถูกที่ไหนได้ แพงกว่า มันเจ็บ เจ็บแล้วจำ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่าตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เชื่อเหอะ
ร้านอาหารเลยครับ ก็ไปขอเขาบอกว่าพี่ผมไม่เอาตังค์นะ
คุณลุยไปเองเลยเหรอ
เป็นหัวฟูๆเสื้อผ้าสีสีหลบในห้องน้ำคือแต่งเสร็จแล้วแต่ฉันไม่กล้าออกจากห้องน้ำแต่มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับ
อ่า อ่า อ่า
รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลองโอ้
อ๋อ โอเค
ตะโกนแหกปากในห้องน้ำจบเพลงผมเปิดประตูพางออกมาแล้วผมก็
<laughs> เออ
เดินเข้ามาแล้วก็บิดบิดบิดแจกแจกแจก
อ๋อ ประโยคในเพลงนั้น
โอ้ฮึกเหิมฮึกเหิมสร้างความฮึกเหิม
ฮึกความกล้าคุณต้องมา
ถูกถูก
แนะนำ makeup brand มาแล้วทั่วโลก แต่เวลาแพรช็อปเอง แพรไม่ได้ไปไหนไกล ใกล้แค่ปลายจมูกที่ King Power สวรรค์ของแพร ของเยอะจริง ๆ มีบัตรสมาชิกลดได้อีกสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนรายการโดย บริษัทล็อกซเล่ย์ไวเลสจำกัดมหาชน
เอาละค่ะ และนี่คือหมี่กรอบที่คุณคิมไปลงกระทะมาเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่า กว่าจะมาเห็นเป็นแบบนี้นี่ผ่านมาหลายขั้นตอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มอะไรคะ
ก็ ชุบอ่าทอดหมี่แล้วก็ทำน้ำหมี่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เจียวหอมเจียวกระเทียมค่ะแล้วก็เอามาคลุกรวมกัน
อ๋อ ค่ะ อ่า
ค่อยๆคลุกทีละนิด
อ่า
ให้มันเข้ากันทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
อ่าไม่ให้
อืม
ต้องใจเย็นหน่อยใช่ไหม
มัน ใช่
อ๋อ
ค่อยๆคลุกนิดนึง
ค่ะ ไฟแรงก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะ
ไฟต้องสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะ
ค่ะ
กว่าจะได้มาหนึ่งถ้วยในการจัด
ค่ะ
อันไหนลองตัดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ขั้นตอนในแต่ละอย่างยากเย็นนะอืม
คือถ้า ถ้าใส่เป็นจานใหญ่ๆมันก็จะเยอะนิดนึง
เยอะไป
ค่ะ
แล้วก็จะใส่ในถ้วย
อ๋อเหรอคะอ๋อเล็กๆ
เพราะว่านี่เราเป็นจัด
อันเล็ก
อ๋อ
แบบค็อกเทล
ๆใช
ก็จะเป็น่เล็ก
อ่า
อ่า
ๆอ๋อ
เราก็จะอัดใส่ถ้วยอันเล็ก
ค่ะโหจะบอกว่าเราได้กลิ่นหอมส้มซ่า
ค่ะ อ
หอมืมาก
ม
ๆเนี่ยค่ะ
ๆอ๋อนี่
โอเคมันแน่นค่ะ
อ่า
ค่ะ
เข้าไปละเป็นก็อ่าใส่จานแล้วก็
อ
ค่ะ
ตกแต่งด้วย
ืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือ
ส้มซ่า
ส้มซ่าอ่า
จริงๆเราคลุกเข้าไปแล้วแล้วก็แต่งหน้าอีกนิดนึง
ค่ะ แต่งหน้าเนื้อให้สวยงามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละหมี่กรอบ
อ๋อ ค่ะคุณคิม
กว่าจะเป็นหมี่กรอบ
ค่ะคุณคิมแจงเห็นตอนคุณคิมทำอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ดูคล่องแคล่วมาก
ค่ะ
เราไปเรียนทำอาหารแบบเป็นจริงเป็นจังเลยหรือ
ค่ะ
เออ
เปล่าคะ
ค่ะใช่ไปเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรนะคะ
ก็ ช่างฝีมือในวังหญิงค่ะ
อ๋อ
อ่าลองดูค่ะ
ค่ะ
คือเรียนเป็นปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเรียนหนึ่งปีก็คือเป็นอาหารไทยของว่างแล้วก็ของหวาน
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะว่าเราเน้นเรื่องอาหารไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปศึกษาเคาะๆเลยค่ะแรงๆก็ก็
ค่ะ ค่ะ
ถึงต้นตำรับว่ามีที่มาที่ไปยังไง
อืม
นี่
<laughs>
เพราะว่าทำธุรกิจ
อ่ะ
catering มันเจ้าของก็ต้อง
ต้องเข้าใจ
รู้เนาะ
เรื่องสินค้านิดนึง
ค่ะวัตถุดิบอะไรอย่างนี้ถึงจะคุมคนเรามีปัญหาอะไรบ้างคะในในในการทำธุรกิจอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
ก็จริงๆความยากที่สุดก็คือทำให้งานเนี่ยได้มาตรฐานเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญค่ะ
งานเล็กงานใหญ่งานขนาดไหนก็ต้องมีมาตรฐานเดียวกันหมดค่ะ
คำว่ามาตรฐานกับธุรกิจ catering คืออะไร
ค่ะทั้งเรื่อง service และเรื่องอาหารที่มาคู่
ค่ะ
ค่ะ
กันเพราะว่าถ้าอาหารอร่อยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
เสิร์ฟไม่ตรงเวลา
อ๋
อ๋
อาหารช้า
อ
อ
ค่ะ
หรือวางอาหารดูแล้วไม่น่ากิน
ค่ะ
อืม
ก็ก็คง
อย่างอย่างมาตรฐานของอาหารนะคะเราทำยังไงเราเรามีเป็น
ค่ะ การชั่งตวงวัดที่แน่นอน
มาตรมาตร ค่ะอืม
ค่ะ อ่า
แล้วเรื่องคนล่ะคะคุณคิม เห็นว่าใช้คนเยอะเหมือนกันธุรกิจนี้
คน ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมีการระบบการจัดการระบบบริหารคนด้วยเนาะใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
โอ้โห
อ่า
ทำไมทำไมมันถึงไม่เป็นรูปคะเอาใหม่ค่ะ
มันทำไมมันต่าง
อ่ะลองใหม่ค่ะ
ลองใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะมันไม่ง่ายนะคะกว่าจะเป็นอาหารหนึ่งหนึ่งคำให้เราเนี่ยที่เราเห็นตาม
นี่
catering เนี่ย
อ๋อต้องอันนี้ไหมเราว่าของของคุณคิมเขาจะอัดอัดให้แน่นน่ะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยได้อยู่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 
เออ อุ้ยนี่ได้เลยนะเนี่ยมา
โอเคได้พนักงานใหม่แล้ว
มามาสมัครได้
อยากเปลี่ยนงานไหมคะ
อ่าได้เลยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นอีกหนึ่งคือนอกจากของคาวแล้วก็จะมีเมนูของหวานด้วย
นี่
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างเอ่ยคุณคิมคะ
วันนี้มีตะโก้ค่ะแล้วก็มีบาร์บีคิวผลไม้
ค่ะ บาร์บีคิวผลไม้
โอ้นี่
อ่า
แม้จากผลไม้ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หั่นธรรมดาก็ได้แต่นี่มันกิ๊บเก๋คุณจุ๊บแจงลองซะหน่อยอะคุณคิมค่ะตอนนี้ธุรกิจ
คือ
catering เรา
ค่ะ
ลงตัวยังคะ Dee Catering
อืมถามว่าลงตัวไหมจริงๆมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆอะค่ะคือเราก็ไม่หยุดนิ่งเราก็ปรับรูปแบบไปเรื่อยๆปรับการทำงานเพื่อให้มันดีขึ้น
อืม ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
พอรู้สึกว่าวันนี้โอเคแล้วแต่พรุ่งนี้มันก็โอเคกว่าเรื่อยๆมันก็ยังปรับไปได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ด้วยรูปแบบงานก็แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะมันถึง
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีมีมีเรื่องของการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้เรื่อยๆเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเทรนด์ล่ะเทรนด์ของการใช้บริการ
อืม
catering เป็นไงบ้าง
คนก็เริ่มจะรู้จักมากขึ้นเมื่อก่อนพอบอกว่าทำ catering ค่ะ
อืม
ก็จะต้องแบบเล่าอธิบาย
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงใช่ไหมอืม
ยาวเลยว่ามันคืออย่างนู้นอย่างนี้แต่พอเดี๋ยวนี้บอกว่าทำ catering
ค่ะ
คนก็จะอ๋อทำ catering
อืม
โอเคคนจะรู้จักละเพราะฉะนั้นพอ
ค่ะพอนึกออกละอืม
อ่านนึกออกคนไทยเริ่มรู้จักธุรกิจประเภทนี้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะใช้งานมากขึ้น
อ่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ในตลาด catering ตอนนี้เนี่ยในแง่ของเอ่อบริษัทอื่นล่ะตอนนี้
ค่ะ
อ่า
หมายถึงว่ามีเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ คือมีมีหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบ
ทั้งแบบอย่างดั้งเดิมที่เราพูดถึงคือโต๊ะจีนอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อ่า
ยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่เล็กมากๆอย่างเช่นเอ่อร้านขนม
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
อ๋อเขาก็มีบริการตรงนี้เหมือนกัน
อ่าเขาก็สามารถทำเล็กๆ
อ๋อ
ค่ะ
ได้เช่นทำพวกขนมกล่อง
ค่ะ อ๋
อ
มาส่ง
อ
ืมค่ะ
ซึ่งก็หนึ่งใน snack box
เป็น snack box เอ
ค่ะ
ได
าอื้
อ่า
มอืม
หรือแม้กระทั่งพวก clean food ทั้งหลายที่ทำอ่าเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
มีบางเจ้าก็เริ่มมาทำ catering บ้าง
ค่ะ
อืม
แต่แต่ละเจ้าก็จะมีจุดแข็งของตัวเองที่ไม่
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
อ่า
อ่า
จุดแข็งของ Dee Catering คือ
ก็เป็น one stop service ที่
ค่ะ
อ่า
สามารถดูแลให้ได้ทั้งหมด
เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบวงจรทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อื ม
แล้วงานขนาดเล็กขนาดใหญ่ดูแลให้ได้หมด
ค่ะ
ในส่วนเรื่องรายละเอียดหลากหลายที่มันเยอะมากเนี่ยมันสั่งสมประสบการณ์มานิดนึง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเราจะสามารถ คอยแนะนำลูกค้าแล้วก็แก้ปัญหาหรือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได
อืม โอ้อันนี้สำคัญอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เลย
อ๋อ้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คือยิ่งมียิ่งเจอปัญหามาเยอะ
ค่ะ
เราก็ยิ่งมี
ค่ะ
learning เยอะว่าโอเคจะทำ
อ่า
ค่ะ
ไงที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานั้นซ้ำสอง
ค่ะ คือจะมองออกละอ่า
ใช
อื่
เอาละค่ะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายคุณคิมฝากไว้หน่อยหลัก
ม นะ
คติในการดำเนินธุรกิจของเราเป็นอย่างไรบ้าง
หลักในการทำธุรกิจ
อืม
ของคิมเองหรือของ Catering เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆมากเลยไม่มีอะไรก็คือเราพัฒนาอยู่เรื่อยๆไม่หยุดยั้งแล้วก็ประเมินตัวเองแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลจากลูกค้าคือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มองทั้งฝั่งเราแล้วมองจากฝั่งลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาเพื่อนำเป็นเป็นข้อมูลในการพัฒนาธุรกิจต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยหยุดนิ่งเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ
อ่า
ค่ะ
อยากจะโทรมาปรึกษาเรื่องการจัดงานนะคะคุณคิมบ
อ่า
ค่ะ
อกช่องทางติดต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด เก้า ห้า แปด ถึง เก้า นะคะหรือดูที่เว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Dee Catering ดอท คอม
ค่ะเข้าไปดู
นี่ catering
ค่ะ
ข้อมูลในเว็บไซต์จะมีให้ค่อนข้างครอบคลุมเลย
ครอบคลุมเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะหรือสงสัยของพวกนี้มันต้องอาศัยการพูดคุย
ค่ะ
ใช่โทรมา
โทรมาได้นะเดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่ขึ้นอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณคิมมากค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
เราว่าเราทำทานเองที่บ้านได้สบายสบาย
สวยงามไหมคะ
นะ งานแต่งงานตัวเองอะ
อ่าทำเองเลยแล้วกัน
ทำเอง
วันนี้เจาะลึกธุรกิจ catering ไปได้ concept การจัดงานยัง
โอ้ยได้เยอะมากแต่เสียดาย
อ่า อืม
งานเลี้ยงรุ่นเขานี้ไม่ทันต้องงานหน้า
อ้าวไม่ทันแล้วเหรออ๋อ
งานหน้าค่ะ
งั้นเป็น งานแต่งงานคุณจุ๊บแจงแล้วกันคิด concept ไว้ยัง
เครียดบอกเลยเครียดมาก
ทำไมอะ concept อะคิดยากเหรอ
ไม่เกี่ยว
ทำไม
ว่าที่สามีนี่แหละยังหาไม่ได้เลยก๊อต
อ่ะขออวยพรให้คุณจุ๊บแจงได้ว่าที่เจ้าบ่าวเร็วๆนะคะจะได้ใช้บริการ
เครียด
catering กับเขาสักทีหนึ่งอ่า
ค่ะแล้วถ้าได้ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะรีบมาปรึกษาก๊อต
ค่ะ ได้เลย
นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก๊อต
เจ้าบ่าวเป็นยังไง
แล้วถ้าเราหาเจ้าบ่าวได้อะเราจะเอาคอนเซปต์
ใช้บริ ใช้บริการ catering
แบบที่คุยกับคุณคิมใช่ไหม
ไม่ให้ catering ก็ช่วยหาด้วย
ฮะ โอ๊ย
หาเจ้าบ่าว <laughs> เป็นบริการเสริม
เครียดเลยอะขอเกาหลีญี่ปุ่น
อ่า เกาหลีขอเชิญทางนี้เดี๋ยวมีเบอร์ให้โทรไป
โอ๊ยเหรอ
ได้เลย
อะไรนะชื่อคิมยองกิวอะไร กรุ๊ปเล็กๆค่ะคุณคิม
ค่ะอ่า
ค่ะ
เน้นเพื่อน
นี่เขายังไม่ทันถามเลยค่ะ
ทีมแบบสีขาวสีขาวทุกคนต้องแต่งสีขาวเจ้าสาวขอเป็นสีฟ้า
ขาวหมด
อ่า
แบบเราคิดไว้อยู่แล้วไง
ค่ะ รู้ใจค่ะสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจอยู่ค่ะอันนี้กำลังฝันว่ากำลังบีฟอยู่จริงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเราจะบอกว่าออกมาเป็นเมนูถ้วยเล็กๆๆๆๆหรือชามเล็กๆให้กินเนี่ย
อ่ะ
เห็นใจเขาเถอะ ทานให้หมด
หมด เสียดาย
เสียดาย
แต่เหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดกับพวกเรา รสชาติ อร่อยเต็มๆคำเลยค่ะคุณผู้ชม มะม่วงเป็นมะม่วงจริงๆนุ่มนุ่มนุ่มลิ้น พุดดิ้งมะม่วงแล้วต้องต่อด้วยตะโก้อร่อยอร่อยอร่อยจริง